ชดานวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะฮะต้องบอกเลยว่าเรามี mission กับอาทิรักคุณต้องมาช่วยผมเลยครับนี่ตอนนี้เนี่ยเทศกาลตรุษจีนนะฮะแน่นอนบ้านผมเนี่ยนะฮะบ้านผมเป็นคนจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วก็ต้องมีการแจกแต๊ะเอียกันถูกไหม
จริงจังไหมการแจกแต๊ะเอียที่บ้านเนี่ย
จริงจังจริงจัง ผมจริงจังมากตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่า1ปี1ครั้งผมจะได้เงินก้อนมาเวลาที่เราไปงานรวมญาติเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องไปเนี่ยเราต้องเสนอหน้านิดนึง เราต้องวิ่งไปหาผู้ใหญ่ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพราะอะไรอ้าวป๊อกเอามานี่มานี่มานี่ ครบซองเราก็จะพกกระเป๋าของเราไปด้วย
แล้วต้องไปให้ครบทุกคนเพราะว่าถ้าสมมติเขาไม่เจอหน้าเขาอาจจะลืมให้เราอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราหมดสิทธิ์นั้นแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นถึงช่วงที่เราเนี่ยจะต้องแจกซองคือผมไม่รู้ประเพณีบ้านอื่นเป็นยังไงแต่ประเพณีบ้านผมเนี่ยโสดได้รับซอง
โสดแล้วทำงานแล้วอ่ะ
ถ้าโสดแล้วทำงานแล้วไม่ได้รับซองแล้วก็ไม่ต้องให้
อ้าวแต่ถ้าสมมติว่าไอเป็นพีทพัชระไอทำงานตั้งแต่อายุน้อยเว้นไหมเว้นไหม
อาจจะ ไม่เว้นแต่ถ้าเกิดสมมุติผู้ใหญ่ท่านไหนใจดีและยังเอ็นดูพีทพัชราอยู่ก็สามารถที่จะให้ส่วนตัวได้
ไอ้หา
ใช่ครับกฎข้อที่2คือเมื่อไหร่ที่คุณแต่งงานแล้ว คุณต้องเป็นผู้ให้ละ คุณจะมีลูกหรือไม่มีลูกคุณก็ต้องให้และนี่ก็คือรายชื่อที่ผมได้มาก็คือว่า
กี่หน้ากระดาษดีกว่ารายชื่อของหลานคุณเนี่ย
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 81 คนนะฮะ เราต้อง
เดี๋ยว
We on the run. Run, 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 run. Stop. Let go.
ชาดานโอเคเรากลับมากันแล้วนี่ผมไปเปิดดูอันนี้ก็เป็นอั่งเปานะฮะของมิก้ามิยาปีที่แล้วปี 2020 นี่เห็นไหม ปีนี้เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะของมิก้ามิยา
จะถามก็คือว่ายูอะได้อั่งเปาทีนึงก็ตั้งเยอะแยะอย่างเงี้ยแล้วเอาไปทำอะไร
มา เงินตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆที่แบบทุกปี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 สะสมมาคือพ่อผมเก็บไว้หมดพ่อผมไม่เคยให้ไม่ให้ซึ่งคุณพ่อผมอะเอาตังไปให้ผมอะไปซื้อหุ้นก็เก็บไว้ในเรื่อยๆๆๆพอผมโตได้ในระดับหนึ่งอายุหนึ่งอะผมก็ถอนตังนั้นขายหุ้นแล้วผมก็เอาตังนั้นอะไปลงทุนอย่างอื่นต่อแม้กระทั่งธุรกิจที่เราทำพวกนี้ช่องของเราเองที่เรามีทุกวันนี้ก็คือตังที่ผมได้ตังตั้งต้นเอาไปลงทุนต่อเอาไปลงทุนต่อแล้วผมก็อยากจะทำอย่างนี้ให้กับลูกๆเช่นกันแต่ตอนนี้เราต้องใส่ซองกันก่อนทั้งหมด81รายชื่อแล้วเอานี้ตั้งแต่เบอร์1เลย
พ่อไม่ให้ เกิดปี59อ่ะ4-5 ขวบเท่าไหร่ดีคะคุณพ่อ
4 ขวบก็300 บาท
300ลูก
นี่ 300เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเด็กๆที่เป็นหลานๆเราทั้งหลายเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดมาดูเทปนี้ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าเราใช้
นะ
strategy เดียวกันกับที่พ่อแม่พวกเธอให้อามาสมัยนั้น
พ่อแม่น้องก็ให้พี่เท่านี้อย่างเงี้ยเหรอ
แบบนี้เราก็ต้องคงแบบว่า tradition ต่อไปอ่ะปกป้องอันเนี้ยโตละ
ปกป้องอายุ 19
เอาไป 2,000 อ่ะ
โอ้ย 2,000 นี่จะใส่ซองฟรีไม่ได้แล้วนี่เอาอะไรดีคะจะเอาซอง Dior หรือซอง Cartier ดีคะเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อยู่ใส่ไป1,000 เดียวปะเนี่ย
เออใช่ใช่
นี่ไงไม่ได้เลยนะบอกเขาว่าให้ 2,000 เขาเปิดมาเจอแค่1,000 เดียวอ่ะ
เออใช่ 2,000 แต่เอาจริงๆนะไอ้ก็ชอบนะเกี่ยวกับเทศกาลเนี้ยผมขอบคุณมากเลยที่ผมเกิดมาเป็นคนจีน
ขอบคุณ
จริงๆ
เออเพิ่งเคยเห็นพูดอย่างนี้ต่อที่
ไอพิชชี่ไม่ต้องให้แล้วมั้ง
พี ทพัชระพีทโปเตโต้คอนเนอร์นี่
เออธุรกิจไปได้ดีมากปีที่แล้วเราให้ป่ะ
ให้
ให้เหรอ
ปีที่แล้วให้1,100แต่พีทไม่มาก็เลยไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่มา เราเอากลับจ้ะ
เฮ้ยแต่ปีนี้เคสพิเศษเพราะว่าทางรัฐบาลออกมาบอกว่าห้ามเกิน100คนการที่รวมตัวกันแล้วบ้านผมรวมตัวกันเกิน100คนแค่เด็กนี่ก็81คนแล้วฮะคราวนี้คุณปู่น่าจะเลี้ยงครอบครัวเล็กของพวกเรากันเองที่ไม่ได้รวมญาติแต่เขาบอกว่าให้ทุกคนเตรียมซองเหมือนเดิมปกติ
อ๋อเหรอ อ่า
นะครับ
ยังไงสิ
ยังไงพีทแพรพายต้องให้อยู่ป่ะ
พีทแพรพายยังไงสิให้นางจุบจีบ
ให้จุบจิบ
อาป๊อกต้องใจดีกับเขาหน่อยเขาอุตส่าห์มาเล่นนักสืบเป็นเพื่อน เขาอุตส่าห์ยอมเป็นทาสเธอตั้งหลายปี
ให้เพิ่มไหมให้เพิ่มไหม
เปล่าเว้ย
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตังค์ที่เอามาเหลือป่ะถ้าเหลือเดี๋ยวจะให้เพิ่ม
ถามจริงเคยเปิดมาแล้วเจอ5,000อย่างนี้ไหม แบบ
คนที่ให้เยอะที่สุดคือคุณพ่อผม แต่คุณเชื่อไหมผมอะเคยแบบเศร้าใจที่สุดคือได้100ก็มีนะ จริง ไอ้ที่แม็กซิมัมกับมินิมัมเนี่ย จะจำครับ
คนที่อยู่กลางๆให้500เราจะจำเขาไม่ได้ว่าเขาให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คนที่ให้5,000เนี่ยจำเลยและคนที่ให้100ก็จำเลย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เพิ่ง16คนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเขียนอะไรให้เรียบร้อยเหลืออีกเยอะอย่างที่บอกว่าอีก70นะคะงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปถามมีญ่าดีกว่า ว่าเขาอยากได้เท่าไหร่ ฮัลโหล น้องมีก้า
มาดูเขาติดกิ๊บให้พี่ยุเนี่ย มีก้าติดให้พี่ยุ
มีก้าติดกิ๊บให้พี่ยุ โอ้ย <laughs> Mia คะ จะใกล้ถึงตรุษจีนแล้ว Mia อยากได้อั่งเปากี่พันคะ ฮะ 5,000 เลยเหรอคะ
เอากับใครคะ 5,000 น่ะ
ฮะ เอาไปซื้ออะไรดีคะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปถามมีก้าดีกว่าว่ามีก้าจะเอากี่พันดีไหมคะ มีก้า มีก้า อุ้ย น้อง Mia คะ ล้ม Mia เขาเดินเซนิดหน่อยค่ะ คะ อ้าว คุณไปอยู่กันด้วยกันตั้งแต่ตอนไหน
ให้กำลังใจผม
Mia เขาบอกว่าเขาจะเอาอั่งเปาจาก daddy กี่พันคะ Mia เขาจะเอา 5,000 จาก daddy ด้วย
ทำไมล่ะคะ แล้ว Mia รัก daddy มากหรือเปล่า มากแค่ไหนคะ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เดี๋ยวเรามาถามคุณมีก้าครับ <laughs> คุณมีก้าจะเอาอั่งเปากี่พันครับ โอ้ ไม่พูดเยอะ
โอ้
หยิบเอง หยิบเอง
อามิก้า
Mika บอกเอาไปทั้งปึกเลยมามิ
มิก้าครับ Mika ครับ Mika ช่วยเอานี้ไปทิ้งขยะให้ daddy ได้ไหมครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ได้
ทิ้งขยะเลยนะครับไปทิ้งขยะเลยครับ โอ้
เก่งมากเอาปิดฝาด้วยสิคะ ปิดฝาสั่งถังขยะด้วยสิคะ
มาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตอนนี้เราเตรียมซองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตอนเราไปไหว้บรรพบุรุษกันตรุษจีนเราต้องไหว้บรรพบุรุษก่อนสิ่งแรก
ใช่
โอเคนะครับ
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายมามี่หน่อย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายพี่ๆให้ดูหน่อยเดี๋ยวพาไปดูวันโอเค
บ๊ายบายบ๊ายบาย
step แรกนะฮะ ต้องไหว้ศาลพระภูมิก่อนนะครับใช่ครับนี่ครับ Mika เดี๋ยว Mika ไหว้ศาลพระภูมิก่อนนะครับ โอเคเก่งมาก โอ้โหนี่เอาผาดนี่
เอาผาดนะจ๊ะ
อันนี้อะไรครับ
น่าจะเป็นเบนซ์เอส
เบนซ์
นี่ Porsche Panamera
พานาเมร่า โอ้โห โอเค
อ่ะอธิบาย
เมื่อกี้เราไหว้อันดับแรกก็คือเราไหว้ศาลพระภูมิ
อ่ะ
หนึ่งฮะสองก็คือจะมีไหว้เจ้าที่
อ่าฮะ
ตรงหน้าแล้วก็มีบรรพบุรุษอีกด้วย สามสุดท้ายก็คือตรงนี้ก็คือไหว้คุณปู่คุณย่าคุณลุงของผม
คุณก็ถือว่าเป็น
มาไหว้ก็ประมาณนี้
รุ่นที่3ของจิราธิวัฒน์ถูกไหมเพราะปู่คือรุ่น1แล้วก็พ่อคุณคือรุ่น2แล้วคุณก็คือรุ่น3อ๋อช้างเหรอคะ
ไหนนับให้มามีดูสิคะมีกี่ตัวคะ
เอ๊ะเอา5หรือเอา6ดี8 9 10
ไหนไหว้หน่อย
มาให้ดูหน่อย
ไหนไหว้หน่อย
โอ้ย
โอ้วิ่งมันเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อนครับสาธุก่อนสาธุ
อ่ะ สาธุ เอาช้างไปด้วยเอาช้างวางสาธุไหว้ทีนึงสาธุสาธุสาธุค่ะ พ่อก็ดูไม่ได้กดหัวลูกเท่าไหร่หรอก ว้าวสวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารจีนสวัสดีค่ะบนเซ็นทาราเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Happy Chinese New Year นะคะ
Mia อยู่ไหน
น้องมีย่า
Mia ขา
Mia กำลังอยู่กับพี่พีทอยู่
สวัสดีครับ Mika ครับ Mika ขอบคุณครับไหว้ก่อนครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว ไปหญิงให้ ขอบคุณหรือยังคะ โอ้ มามี อ้าว อ้าวมาให้มามีเก็บเหรอคะโอเคค่ะน้องได้เยอะไหมคะ เยอะ5เลยเหรอ5แล้วอ่ะ
คุณเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วดูสิ
เห็นไหมเห็นไหม
ดูสิดู แล้ว
โอ้ my god Mika ครับ Mika ทำอะไร
Mika ทำอะไรอ่ะมามิเห็นนะ
โอ้พี่ซีรี Mika จับมือแน่นเลยเอากอดโอ้ย
อ้าวเราให้เงินปู่ทำไม ให้เงินปู่
จากคุณปู่ครับ
อ่ะเราหยุดยุ่งกับพี่สาวแป๊บหนึ่ง
เราสนใจสาวมากกว่าซองค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณคุณปู่ไงครับขอบคุณครับอุนเบชิโต้คุณปู่หน่อย โอเค
เอ้าได้ซองแล้วเอาไปให้สาวอีก
ชอบพี่ซีรีนไหม
ชอบ
ชอบกอดพี่ซีรีนไหมครับ อ๋อ เอ้า มาเราถึงปฏิบัติการแล้วตอนนี้ปฏิบัติการที่สำคัญของเรา
ก็คือการนับสอง
ดูนับสองเปล่า
เกิดอะไรขึ้นพักเท้าใช่ไหม
อ้าว อ้าวยังไม่ทันนับซองเลยร้องไห้แล้ว มา
การนับเงินของเราจริง
เรา มาเลยดีกว่าไม่เสียเวลาละนี่จากการคำนวณดูแล้วน่าจะ 1,000 บาทนี่ครับ 1,000 บาทนะ อ๋อขอบคุณค่ะ
มีคนมาเติมพลังให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะมาต่อที่พี่คนโตนะครับนี่พี่คนโต
ค่ะ
2,000 บาท มีญ่าเรามาลุ้นกันตอนนี้ของคุณปู่อันนี้บอกเลยมาแนวใหม่คนอื่นจากตอนนี้ผมเห็นเนี่ยมีแบงค์พันแล้วก็มีแบงค์ร้อยถูกไหม คุณปู่ไม่เล่น
เพราะปู่มาแบงค์
500
500นี่
อันนะ
เรามาด้วยกันนะ 1 2,000 3 เอ้ย3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ
1,000 2,000 3,000
3,000 บาท
3,000 บาท ตอนนี้คนที่นำโด่งที่สุดเลยคือ
คุณปู่เพราะคุณปู่ให้ 3,000
อันนี้ใครนาน่า
นาน่า
นาน่านี่โอ้โหทำไมจับแล้วหนาหนานะ นั้นโอ้ไม่หนา
อ๋อ
1,000 กระดาษ
กระดาษซองหนากระดาษซองหนา
ยายยายโห โห ยายทุบสถิติเลยปะเนี่ย
โอ้ เธอ happy we on the run
We on the run.
ยายยายโห ยายทุบสถิติเลยปะเนี่ย
โอ้
ยายให้ 10,000 บาท
จริงเหรอ
จริง
ฉันยังไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลย
ยายให้ 10,000 บาท
ฉันไม่เคยได้เกิน 1,000 บาทฉันพูดความจริงแต่ ยายมีหลานที่อายุเล็กแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นยายเสียเงิน
10,000 คนเดียว ทีเดียว
กับแตะเอียแค่ 20,000 บาทตัดภาพมาที่คุณปู่มีหลานประมาณ100คนให้คนละ
20,000
3,000 บาทปู่น่าจะเสียไป 300,000 บาทได้
โอเคเอาเป็นว่าปีนี้ของหลานที่ได้จากที่บ้านผมและบ้านกี้ที่เป็นเฉพาะครอบครัวของเราจริงๆเนี่ยคนละ 25,500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ซองแยกไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บให้เขาทุกปีรวมพอเขามีอายุที่เปิดธนาคารได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเข้าธนาคารให้ก่อนแล้วก็ถึงจังหวะหนึ่งถ้าเกิดผมจะเอาไปลงทุนให้เขาเนี่ยผมก็จะเอาไปลงทุนแล้ว
พ่อขอไปก่อนได้ไหมลูกบอกว่ามามีมามีนี่ไงเนี่ยไม่ไว้ใจแล้ว
โอเค โอเคครับ
ร้องแล้วนั่นน่ะ
มามีมาแล้ว
แน่วันนี้นะฮะเรามาที่ออฟฟิศเผอิญช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนเพราะฉะนั้นเราก็มีซองแดง <laughs> ต้องให้เขาจับฉลากว่าใครจะได้อะไร อะไรอะไรโอ้โหเมาอะไรเมาอะไร
นี่เรามีซองแดงซึ่งเราจะให้จับฉลาก
มันไม่เหมือนกัน
บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะคุณมีทั้งแบบว่าดีใจกรี๊ดและมีทั้งน้ำตาไหลดิ้ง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 
อ่ะคุณได้อะไร
คุณป๊อก
เออ
เงินสด 1,000 บาทสำหรับเดินทางมาทำงาน
โอ้ย500จ้า
ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
กิฟได้
โอ้โห เงินสด500 บาทสำหรับเครื่องดื่มคลายร้อน
ของหนูคือ voucher เสริมความงามมูลค่า
อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณม้าเพราะอันนี้ม้าสมทบให้
ใช่ อันนี้คือรางวัลจากคุณอรศรี
voucher เสริมความงามมูลค่า 5,000 บาทเดี๋ยวจะให้ม้าพาไป
ถ้างั้นก็เดี๋ยวให้
นักเรียนเคารพ
ซินเจียยุอีซินนี่หัวชาย
แอนกับพี่เฮ่ทำไมไม่ได้อะไรเลย
ท่านชานนี่เรามาถึงแล้วรางวัลของม้าเนี่ยนะครับเป็นรางวัลอันยอดเยี่ยมมาก
รางวัลที่ดีที่สุดลูก
น
มันจะเปลี่ยนชีวิตหนู
ี่ นี่
มาจะบอกให้
5,000 บาทเนี่ยนะครับเปลี่ยนชีวิตหนู
ใช่มันจะเปลี่ยนชีวิตหนูเลยนี่แหละ
อ่ะงั้นม้าเชิญนำทางครับ
เดี๋ยวมาขอลงทะเบียนให้เองได้ค่ะ
อ๋อนี่รู้จักกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เจอกันบ่อยค่ะ
โอ้ เจอกันบ่อย
ที่เนี่ยลูกเขาเป็นคลินิกความงามครบวงจรเปิดมานานแล้วเขาชำนาญด้านศัลยกรรมตกแต่งจมูกทำพวกทรีทเมนต์นะเลเซอร์พวกเนี้ยเครื่องมือเขาเนี่ยทันสมัยมากได้รับการรับรองจากอย.ทั้งจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่เมืองไทยเลย ความสะอาดของที่เนี่ยมันเทียบเท่ากับโรงพยาบาลอ่ะเพราะฉะนั้นหนูมั่นใจได้เลยหนูเนี่ยนะจะสวยปังไม่พังแน่นอน เห็นไหมคำคมคำคม
ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญพบคุณหมอได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ไปพบคุณหมอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป๊อกมาด้วยอ๋
มาด้วยพามา
ครับ
อ
ด้วย
คือเดี๋ยวผมเล่า
ค่ะ
เจ้าของโปรเจกต์
นิดนึง ได้ไหมครับคือเผอิญว่า
ที่ออฟฟิศเนี่ยผมมีการแบบว่าให้ของรางวัลพนักงาน แล้วมาให้ของขวัญเป็นรางวัลที่หนึ่งของบริษัทก็คือเป็นรางวัล 5,000 บาท voucher 5,000 บาทมาทำที่นี่แล้วน้องคนนี้จับได้ ใช่
อิงฟ้าอิงฟ้าโชคดี
ขอบคุณนะคะที่แบบว่าให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเลย
เป็นรางวัลที่หนึ่งเลย
อ๋อก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาดูเนาะว่ามาทำอะไรดี
มันทำอะไรได้บ้างครับ 5,000 บาทเนี่ยครับ
ถ้าในนี้นะคะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำเลเซอร์หน้าใสร่วมกับทำตัว Venus Lift ซึ่งเป็นทรีทเมนต์คือนอกจากหน้าจะใสแล้วเนี่ยผิวก็จะกระชับ
5,000 บาทนี่ทำจมูกได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อ
ฉันตอบให้เลยนะจ๊ะ5,000 บาทเนี่ยพี่ว่าซิลิโคนนี่ยังไม่ได้เลยจ้ะ
งั้นหนูยืมตังค์พี่ป๊อกได้ไหมคะ
เนี่ยให้เขายืมไปเถอะลูกเพื่อหน้าเพื่อตาบริษัทนะลูกนะการให้ยืมอย่างเงี้ยนะมันเหมือนการทำบุญลูกมันนิดหน่อยลูกเอ้ยเรา
มาก่อนแล้วกันมาชอบทำบุญเหมือนกัน มาก็ยังไง
โทรศัพท์ไม่ได้เอามาโทรศัพท์ไม่ได้เอามาปกติมาน่ะโอนไวอยู่แล้วคุณป๊อกอ่ะคือให้น้องเขายืมไปก่อนหมอคุณป๊อกเนี่ยกับพวกพนักงานเนี่ยเขาเป็นคนใจดีมากเพราะฉะนั้นคุณหมอตัดสินใจไปเลยค่ะเดี๋ยวป๊อกเขาจัดการเอง
อ๋อ อ๋อสุดยอดเลยค่ะนี่มีแต่คนอยากมาสมัครเป็นพนักงานที่นี่เลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณ
ไม่ขอเพียงเลย แพงไหมครับหมอแพงไหมครับ
เรื่องราคารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยชี้แจงรายละเอียดอีกทีนึงนะคะว่า
เดี๋ยวอันนี้ขอพูดไว้ก่อนอันดับแรกนี่เริ่มพูดเลย อันดับแรกเลยเนี่ย ผมต้องขอ permission ก่อน อันดับสองถ้าเกิดสมมติ permission ให้อิงต้องสัญญากับพี่
สัญญาว่าอะไร
ว่าอิงจะตั้งใจทำงานอิงจะไม่ทิ้งพวกพี่ไป
หนูตั้งใจแน่นอนค่ะเดี๋ยวหนูจะทำความสะอาดออฟฟิศเพิ่มให้อีก
แต่ยังไม่รับปากนะ
เดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจดูนิดนึงนะคะ คือน้องอิงเนี่ยทำจมูกแล้วจะทำให้หน้าดูสวยหวานขึ้นเนาะหนึ่งเลยเนี่ยเราจะเสริมซิลิโคนเข้ามาส่วนปลายจมูกนะคะก็คือจะแต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบเราจะมาเสริมตรงปลายตรงนี้ทำให้ปลายเขาดูเนี่ยละมุนขึ้น คือมันจะต้องพุ่งแล้วมนๆนิดหนึ่งซิลิโคนก็จะเป็นซิลิโคนที่เราเองเพราะว่าซิลิโคนสำเร็จรูปยังไงก็ไม่มีทางพอดี
ซิลิโคนเหลาเอง
คือซิลิโคนมันจะมาเป็นบล็อกอย่างเงี้ยเวลาทำเนี่ยหมอก็จะเหลาจากหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะให้มันรับกับโครงสร้างของ
อ๋อคือที่เนี่ยเหลาแบบ custom ให้กับคนนั้น
ใช่ ที่เราจะใช้แต่ซิลิโคนของอเมริกานะคะคืออย่างของน้องอิงอะค่ะก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้ค่ะน่าจะเหมือนไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราอะเสริมตรงช่วงนี้เข้าไปเสริมเพื่อเพิ่มมิติใบหน้าแล้วก็เพิ่มความหวาน ก็ยังไงเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ห้องผ่าตัดพิเศษเลยเพราะว่ามากับมาม่า
ดึงค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าใส่ชุดคลุมแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะคะ เดี๋ยว ก็ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องผ่าตัดใหญ่นะคะ เวลาที่ทำผ่าตัดจมูกแบบแก้ไขโครงสร้าง ผ่าตัดเสริมหน้าอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ห้องนี้ค่ะ
โหนี่ พอๆโรงพยาบาลเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็จะเป็นสเปคของแบบโรงพยาบาลนะคะ
ใช่ ของโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ถ้าทำเสร็จเนี้ยค่ะมันจะบวมไหมคะ
หลังทำผ่าตัดก็จะมีอยู่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่อาการบวมเนี่ยแล้วแต่คน 3-5 วันบวกลบค่ะ อย่างที่บอกว่าซิลิโคนก็คือเป็นซิลิโคนเหลาใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ fix ใช่ไหมคุณหมอ แล้วเรื่องบวมเนี่ยมันก็จะบวมน้อยลง
ค่ะ
แล้วมันก็จะเข้าที่ไวแลดูเหมือนหมอนะลูกเนาะ รู้ว่า จริงๆแล้ววันนี้นัดคุณหมอมาทำไฮฟู
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยว
อยากทำไฮฟู
เราไปทำ HIFU กันดีไหมคะที่ชั้น
ไปดูที่ห้องไฮฟู
3
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำตัว
สวย
HIFU Plus กันนะคะ ก็คือจะเป็นการทำ
ค่ะ
HIFU ร่วมกับ Sotermage เพื่อ
โซเทมา
ช่วยในการยกกระชับย้อนวัยให้ผิวค่ะ
น่าผมมามีข่าวดีครับภรรยาของผมเนี่ยครับอนุมัติให้เราเนี่ยครับช่วยรับผิดชอบ ให้กับน้องอิงได้สามขวัญนะครับ
ว้าว
นะครับ
ว้า
ใช่จ้ะแต่อิงต้องทำตามข้อแม้ของพวกพี่ก็คืออิงเนี่ยต้องรักพวกพี่แล้วก็ตั้งใจทำงานกับพวกพี่แล้วก็อย่าหนีพวกพี่ไปไหนนะจ๊ะ
ว
แน่นอนค่ะเดี๋ยวตั้งใจให้คูณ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 
โอเค นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้คุณเข้าไปดูได้ว่าน้องอิงเนี่ย transform ออกมาสวยแค่ไหน แน่
แล้วทำแล้วก็ต้องอยู่กับป๊อกใช่ไหมถ้าออกนี่เอาจมูกคืนใช่ป่ะลูก
ถูกต้อง ส่วนตอนนี้นะครับผมให้เวลามา
โอเคลูกมาม่าต้อง
ต่อเสริมความงามต่อ
คุยกับคุณหมอนิดนึง
นะครับผม
ใช่วัยนี้แล้ว
นะครับอิงงั้นเราไปทางนี้จ้ะเราจะได้ไปคุยกับเขาต่อจ้า นะครับนะครับ